ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะให้มาดูเอ่อ Top ทรีนะคะ ในช่องของเราในปี สองพันยี่สิบ นะคะว่า เอ่อ สามอันดับที่มีคนดูเยอะที่สุด มีตอนไหนบ้างนะคะ โอเคค่ะ ไปเริ่มกันเลย เริ่มจากอันดับที่สามก่อนเลยค่ะ อันดับที่สามนะคะ ก็จะเป็นการ์ตูน Minecraft ตอนศักดิ์ศรีนะคะ กดลิงก์ตรงนี้นะคะ ไปดูกันได้เลยนะ ถ้าอยากดูเต็มๆนะ ต่อไปเป็นอันดับที่สองค่ะ
อันดับที่สองนะคะก็จะเป็นตอนเมื่อเรา Minecraft ต้องเลี้ยงเด็กจะรอดไหมไปดูกันโอเคงั้นก็คือกดเหมือนเดิมนะคะก็เข้าไปดูตอนเต็มๆได้เลย
ต่อไปเป็นลำดับที่หนึ่งของเรานะคะ ก็คือการ์ตูน Minecraft ตอนเมื่อเรา Minecraft ต้องตั้งครรภ์นะคะ จะวุ่นวายขนาดไหน อันนี้คือติดอันดับหนึ่งนะคะ ในช่วงปี สองพันยี่สิบ นะ อยากให้ทุกคนเข้าไปดูกันนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยเนาะ อย่างที่รู้ๆกันว่าโควิดมันยังไม่หมดไปนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำคลิปใหม่ๆนะคะ ภาคคลิปใหม่ๆมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยหลังจากนี้นะคะ แล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย